โอเคครับผม แล้วก็ กลับมาอีกครั้งครับผม ตอนนี้เราก็ มาเล่น
Here we go, here we go.
นะครับผม อ่า โอเค มา เล่น เล่นกัน ใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ <coughs> ก็ไปโหลดที่แอป Play Store Play Store โอเค เราไป เดี๋ยวผมจะแนะนำตัวก่อน เอาล่ะ ตัวแรก สี่ดาว ไนแมนลูฟี่ หนวดดำ โซจิโร่ ซันจิ ภาคบิ๊กมัม มีฮอกตายเหี่ยว คอกโคได คิด แล้วก็เอ่ออะไรนะคาเวนดิส แล้วก็โซโร แล้วก็เอส มาคี แล้วก็สโมเกอร์ แล้วก็กราฟ แล้วก็ใครไม่รู้ แล้วก็แชง สองแขน แล้วก็โซโร ภาค ภาคเอ่อ จำไม่ได้ อันนี้จินเบ คูมะ เอ่อก็เอเนล แล้วก็ เอ่อโบอันคอก แล้วก็ใครไม่รู้ เฟงกี้ เลจู นามิ นามิ แล้ว ใครไม่รู้ ไม่รู้อะใครไม่รู้ ต่อไปโบอันคอก เอง อ่ะ ตอนนี้ มีประมาณ หลายตัวแหละเออ อันนี้ไม่ใช่คิดสองปีนะ คิดหลังสองปี เนี่ย repel เนี่ย attacks อันนี้ไม่ใช่ attack นะ attacks เนี่ย นี่คือ repel หรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ อะไร The Seven Warlord of the Sea นั่นคือหนวดดำอะไร อันนี้วังวนความมืด วังวนความมืด ต่อยเข้าไปใช่ไหม ใช่ไหม เออ ใช่ อันนี้ black hole black hole black hole ก็ เอ่อ อะไรไม่อันนี้เป็นรูปเลือดแสดงว่าเลือดเราเลือดหมดปุ๊บเลือดเราจะเพิ่ม เราเพิ่มมาแค่นิดเดียวนะ นี่ โอเค
สะใจเธอพอหรือยัง
อาจจะมีเสียงรบกวนนะ
ทำไมเครื่องตรงนี้อ่ะ ติ๊กเตะเหรอ
โอเค เราก็ไปเริ่มเล่นกันเลย
เตะเปล่า เด็ก เด็ก เอาไหนแล้วจะดึงที่นอน
โอเค ไปเริ่มเล่นกัน
อุจวะมะระ กา รามหา ดิกไปล้างจาน ไปเดี๋ยวแม่ตีเลยนะ อ่ะหยอกหยอกหยอก ดิกบอกเลย ดิกเตะบอกเลยว่าขออภัย ในเสียงที่รบกวน
ตอนนี้น่าจะมีเสียงเสียงรบกวนหน่อยนะครับผม เสียงแม่
ใช่เสียงเสียงพี่เสียงพี่
เสียงพี่ผมไม่ใช่เสียงแม่
สนใจ เอ้ย
โอ้ยพี่
อุ้ย
โอ้โหบากี้ บากี้หลังสองปี
ติ๊กออกเลยนะติ๊กเลยนะ แล้วจะดึงที่นอน
โอเค ตูดต่อยเอ้ย ตูดต่อย โอเค ดีไหน เรียบร้อย บากี้ตาย โอเค ไม่ได้ ไม่ได้หัวใจ ฉันรักเธอให้ใจ เฮ้ย ลูฟี่ เกียร์สี่ สเน็ก ไม่ใช่ ไม่มีสเน็ก เออเพลน่า ซึมเศร้า เออ ไป ไปผมกลับบ้าน โอเค โอเค หายไปโรคซึมเศร้าแล้ว ตี ยิ่งฟังยิ่งเศร้า ก็ยิ่งยิ่งเศร้า อยู่ดีๆน้ำตามันก็ไหลมาเองได้ ยิ่งฟังยิ่งเศร้า ก็ยิ่งยิ่งเศร้า ไป ยิ่งฟังยิ่งเศร้า ก็ยิ่งยิ่งเศร้า โมกิ้วโอ้ย โมกิ้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่าโมโก้ โมโก้อย่า โอเค ไป ไป ไปดีกว่าเอ๊ะ ไป ว้า โอเค ไปแล้ว ไม่ทันได้ทำอะไรเลยโมโก้ โหเวลเจ็ดสิบ ใครจะไปสู้เองได้ โอเค ลาก่อน เออ บิ๊กมัม บิ๊กมัม ขอบคุณมาก บิ๊กมัม เย้ ชนะ เออ โคตร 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 โคตรแน่เลย โคตรเหนื่อย เหนื่อยกับโมโก้เนี่ย โมโก้ โห เริ่มมากล่องทองสองเลย โอเค ได้เทียร์สอง <laughs> ได้ดิกดิกรักรักรัก ดิกดิกใกล้แรงบีบวกนะ เอาล่ะ ถ้าใครเรียกโหดก็ต้องมีหนวดดำไง ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเอาล่ะ ไป เราไป เล่นกันอีกครั้งหนึ่งจัดไปอีกสองเกมสามเกมสี่เกมห้าเกมหกเกมเจ็ดเกมแปดเกมเก้าเกมสิบเกมไปเลย เดี๋ยวนี้จะจะถ่ายอย่างเมามัน อันนี้เขาจะสอนนะผมรู้ รู้แหละ อาร์ โอ วี เหรอ มาแล้วมาแล้ว อันนี้เราต้องฆ่าใครนั่นฆ่าตัวนี้ได้สองตัวนี้ อันนี้ฆ่าได้นิดหนึ่งโอ้ ฆ่าสองตัวนี้ได้จะรอด <laughs> ลิลี่กับเพลน่า ข้างนี้มีลิลี่ลิลี่ลิลี่ตาย แน่นอนครับเพิ่ม โอเค มา หนวดดำโหของเรามีมีตัวโหดซาโบ อ๋อ โหเจอเจ้าเสือ เจ้าเสือ เวลาน้ำมัน น้ำมันเอ่อ ทาฟาก้าดีวอเตอร์รอ ลูฟี่ สันสันสันจิแกนั้นนั่นน่ะสันจิ
Stay on Techie, stay on Techie.
สันสันสันจิ เยี่ยปากสิที่ ว้า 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 เฮ้ยลิลี่ลิลี่ ลิลี่สิ เซนโง่คุ อืมตุ้งเอ้ย โอ้ลูฟี่อัดอัดอัดลิลี่เหรอ อัดลิลี่ อาจารย์อาจารย์ฮาคิแกนะ โอ้โหทาฟาก้าดีวอเตอร์รอเจ้าเสือ แกมาแล้วนะลูฟี่ เจ้าเสือ ตื้อเรียบร้อย เฮ้ย อย่านะ อย่านะ เอื้อ ทู เรียบร้อย เร็ว อีกยี่สิบนาทีแล้ว อืมปื๊บเรียบร้อย มือไวขึ้นมือไว ชิบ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 เรียบร้อยโดนหัวใจ หัวใจหักก็เลย เฮ้ยเอ้ยยายาเอื้อ ไป ไม่ค่อยสบายนิดหน่อยอ่ะ จ้ายายายาเอ้ย ฮินะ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  อะไรอะไรสันสันสันเนาะสันเนาะสันเนาะ หืมทำไมทำไมทีเดียวทำไมทำไมควักหัวใจ ทุกคนได้หัวใจเดียวอะ สงสงสัยหัวใจปิว <laughs> หัวใจปิวหมด เพราะว่า มือตึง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 แล้วก็ได้จับหนึ่งเงี้ย ดึงดึงดึงเลย เอาทาฟาก้ารอ นิสัยของเองเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย หืม แพ้ โถ่เอ้ย ดีมาก โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าจะจะจะมาทำคลิปให้ดู ขอบคุณครับ ก็จะคิดไง